ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567 นะครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์นะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหลักสูตร 6 เดือนนะเดือนละ 1,000 เริ่มวันที่ 9 มิถุนา 2567 อาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์ของอาจารย์เองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็จะมีอาจารย์กนภัทรนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์นุ่นนะครับร่วมสอนด้วยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางแอดไลน์นะครับด้านข้างได้เลยนะผู้ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะสนใจติดต่อได้เลยครับผมเกตุแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับ
เรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีธนูนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเราจะเรียกว่าตานุ ถ้าดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจออะไรในช่วงของเดือนนี้ถ้าเกิดท่านใด เคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวพฤหัสไปสัมพันธ์ดีก็ให้คุณถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะมาจาก ในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับตนุก็คือตัวเราเนี่ยแหละยกย้ายราศีเข้าไปในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่30เมษายนนะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปนะครับ1ปีนะครับนั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีธนูหลายๆท่านนะครับก็จะเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะครับอริแบบดาวพฤหัสอาจจะเป็นในลักษณะของการเรียนรู้ศึกษานะครับหรือหาวิชาชีพ ต่างๆเพิ่มเติมนะครับเรียนรู้ศึกษาต่ออะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนครับดาวพฤหัสเวลาอยู่ในภพอรินะครับมักที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถแบบเต็มขั้น กันเลยทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุนะครับ พันธุเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ นะครับอรินะครับก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆนะครับวุ่นๆนะครับเกี่ยวเรื่องของครอบครัวหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินหรือการก่อร่างสร้างตัว นะครับบางคนก็มีความคิดริเริ่มนะครับที่อยากจะปลูกบ้านสร้างบ้านแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับก็มีเหมือนกัน นะถ้าเกิดว่า เงินเรามันไม่มีมากพอเนี่ยผมว่าก็อดทนไว้หน่อยดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้ามันตึงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอานะครับแล้วก็บางคนอยากจะซื้อบ้านซื้ออะไรประมาณนี้ นะครับซื้อรถอะไรประมาณนี้ถ้าซื้อเงินสดไม่ได้แล้วมันต้องผ่อนระยะยาวเนี่ยก็ ช่วงปีนี้มันจะติดติดขัดขัดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับนะมันจะติดขัดค่อนข้างจะเยอะมันก็จะนะครับค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะครับจริงๆเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุตกอริตนุตกอริเนี่ยก็แนะนำว่าไม่อยากจะให้ก่อหนี้ก่อสินนะครับเดี๋ยวมันอาจจะสร้างเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นให้นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับนะนะครับดาวพฤหัสบดีนะฮะที่อยู่ในราศีนะครับ พฤษภเนาะ1 ถึง 9เนี่ยเสวยโจโรเลิกก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับก็เป็นฤกษ์วางแผนนั่นแหละนะครับแล้วก็วันที่10จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับก็เสวยภูมิปโรเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคง จุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะก็จะเป็นในช่วงของวันที่23นะครับถึงสิ้นเดือนเลยเข้านวังพิษครุฑนะครับก็ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลอดลมนะครับนะแถวบริเวณคอนะครับแล้วก็เจ็บคออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นพวกหวัดเป็นพวกอะไรประมาณนี้หวัดลงคอ นะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับเพราะมันจะมีสาเหตุมาจากนะครับพิษครุฑก็คือจะเป็นพวกหวัดพวก ลมตีขึ้นลมตีลงนะครับนะไซนัสอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังไว้ครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับก็อยู่ตรงนี้1ปีนะยังไงเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับก็ขอให้มีสติมากๆนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับซึ่งเป็นเรือนที่ดีนะ สุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับแน่นอนครับ1 ถึง 14ยังคงอึดอัดอยู่กับ การช่วยเหลือคนนะครับรับใช้นายนะครับแล้วก็อาจจะถูก เขาเรียกว่าบังคับบางสิ่งบางอย่าง <laughs> นะครับแล้วเราปฏิเสธไม่ค่อยได้นะอึดอัดแล้วกันนะครับเวลา ดาวเจริญสุภาตกอริมักที่จะมีคนมาบงการเรานะครับทำให้เราเองทำอะไรไม่ได้อิสระสักเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้ทำไมเราต้องยอมเพราะว่า ก็สัมพันธ์กับตัวเราสัมพันธ์กับดาวพฤหัสนะครับมันหนีไม่ได้นะครับอาจจะเป็นการไหว้วานของผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันหนีไม่ได้ถ้ามันเป็นศัตรูเป็นอะไรมันยังพอหนีมันยังพอเลิกคบอะไรได้เนาะ อันนี้มันเป็นคนรู้จักอะไรประมาณนี้บางทีเขาไหว้วานให้ทำนู่นทำนี่เราก็ไม่อยากทำอะเนาะ นะทำฟรีด้วยไม่ได้อะไรสักอย่างนะแล้วก็ยังต้องไปแบกต้องไปเสี่ยงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำส่งผลให้ บางครั้งก็อาจจะหงุดหงิดได้เหมือนกันนะครับนะก็แป๊บเดียวนะครับอดทนหน่อย 1-14 นะครับ ตอนที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่1ถึงวันที่7เนี่ยเสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับแล้วก็วันที่8จนถึงวันที่14เนี่ยเราเสวยเทสาตี ฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวฤกษ์เข้าหานะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่4จนถึงวันที่7เราจะเข้านวางปลูกเอกนะครับก็เหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาครับนะนวางคุ้มโทษคุ้มภัย หลังจากนั้นดีแล้วนะครับก็ดาวพระอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนสุภาพเป็นสถิตอยู่ในเรือนของปัตตนิดีแล้วในช่วงวันที่15ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 5นะครับ3 นาทีนะครับสุภาเข้าแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจูน นะครับแล้วก็ปัตตนิก็แปลว่าคู่สัญญาก็แสดงว่าอะไรที่เราเคยดีลไว้นะครับรอ นะครับ อะไรก็สุดแท้แต่เนาะก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะอนุมัติ นะครับจากที่เคยติดติดขัดขัดก็เริ่มที่จะดีแล้วนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนสุภะ นะไปอยู่ในเรือนปัตตนินะครับก็มีเกณฑ์ที่จะคู่ครองหรือแฟนนะครับอาจจะมีเรื่องที่ถูกอกถูกใจหรือทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จนะครับนะอาจจะมีเรื่องดีกับแฟนเราอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เพียบพร้อมนะครับนะไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานการเงินอะไรก็ว่ากันไปเนาะก็มีโอกาสที่จะเจอในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่15จนถึงวันที่21นะครับเสวยเทสาตีนะครับก็เป็นเรื่องเดินทางท่องเที่ยว นะครับอยู่ไม่ติดที่แล้วก็วันที่22ถึง31เข้าเทวีฤกษ์นะครับเนี่ยเทวีฤกษ์เนี่ยมันจะเป็นฤกษ์นางพญาเนาะจะได้อะไรมาโดยง่ายๆฟุกๆยัดเยียดให้นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิก นะ เราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่านะครับความเสียหาย ขาดทุนล้มละลายนะครับต่างถิ่นแดนไกลกักขังจองจำอึดอัดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษนะฮะ เราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไอเดียจินตนาการนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์แน่นอนครับตั้งแต่วันที่2ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย นะเวลา 22:09 น.อันนี้ดีนะครับเขาเรียกปุตตะเป็นเกษตราธิบดีส่งผลให้เราเองมีไอเดียมีจินตนาการนะครับ นะแล้วก็ส่งผลเกี่ยวเรื่องของการปกครองนะบุตรหลานลูกหลานนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับมีไอเดียบรรเจิดอยู่เสมอนะครับคิดค้นทำนู่นทำนี่อยากจะทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นเกษตรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ นะครับถ้าไม่มีดาวอะไรมาตัดถอนเนาะแต่ถ้าเกิดบังเอิญแล้วเกิดเรามีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรก็ต้องระมัดระวังเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนไม่ดี มาจากเจริญวินาศนะครับวินาศไปอยู่ในเรือนปุตตะและเป็นเกษตรนะครับมันก็จะส่งผลนะครับทำให้เราเองเนี่ย นะครับจากที่เคย เลิกนะอาจจะเลิกอบายมุขเช่นเลิกดูดบุหรี่แล้วเลิกกินเหล้าแล้วกลับมากินอีกก็ได้นะครับด้วยความที่มันเป็นเกษตรก็แปลว่านิสัยเดิมนะครับที่เคยอาจจะหวนกลับคืนมานะครับและคำว่าวินาศไปอยู่ในเรื่องของปุตตะแปลว่าความคึกคะนอง นะครับบางคนหยุดกินเที่ยวดื่มก็กลับมากินเที่ยวดื่มอีกนะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันสัมพันธ์กาลกินี นะครับหรือบุตรหลานลูกหลานที่เราสนิทที่เราไว้ใจอาจจะสร้างเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับหรือคนที่ติดการพนันก็อาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังไว้นะครับและที่สำคัญไว้ใจลูกหลานบุตรหลานไม่ได้นะครับให้ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่สำคัญก็ไม่ควรนะครับ ดาวอังคารนะครับที่สถิตอยู่นะในราศีเมษนะครับ1ถึง19เนี่ยเสวยสฤโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ขอนั่นเองฤกษ์เข้าหาเนาะ นะถ้าเป็นลักษณะของการปกครองก็อาจจะเรียกลูกหลานมาคุยนะครับแล้วก็มาทำข้อตกลงในลักษณะต่างๆนะแล้วก็วันที่20นะครับจนถึง30มหัทโนแห่งฤกษ์นะครับอันนี้ก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่อันนี้ดีนะครับก็คุยเรื่องผลประโยชน์ดีนะครับ แล้วก็วันที่นะครับที่เราต้องระมัดระวังนะก็จะเป็นในช่วงวันที่6ถึงวันที่10เนาะเข้านวางพิษนะครับช่วงนี้ก็อาจจะลำบากอึดอัดใจกับลูกหลานบุตรหลานนะครับหรือ นะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเก็งกำไรอะไรต่างๆช่วงนี้อาจจะยุ่งๆเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่16ถึงวันที่19เนาะ เราจะเข้านวางปูเอกช่วงนี้จะทำอะไรยังไงมีเกณฑ์สำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันนะเราจะเรียกว่าภพกัมมะเนาะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่ง นะครับมาจากราศีเมถุนนะครับที่เรียกว่าดาวเจ้าเรือนคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองนั่นเองนะครับก็ในช่วงวันที่1-9 ไม่ดีนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยตกอรินะครับคู่ครองมักที่จะสร้างปัญหานะครับนะเอาปัญหาที่เขา ยุ่งยุ่งวุ่นมาบอกกล่าวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิถีชีวิตเขานะครับหรือเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปรินะครับก็การเจรจาการตกลงคู่สัญญามันมีปัญหาติดขัดเรื่องเอกสารสัญญานะครับแล้วก็เลื้อรังนะไม่มีความชัดเจนนะ จะ เขาเรียกว่าจะได้ไม่ได้ก็ไม่บอกกักกันไปกักกันมารอคนนู้นอนุมัติรอคนนี้ตัดสินใจอ่ะประมาณนี้นะอีกภพเรือนหนึ่งก็เหมือนกันนะก็คล้ายๆกันครับกัมมะอริก็เหมือนกันนะครับก็คือวิถีชีวิตยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับมีปัญหามีอุปสรรค นะแล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรก็มีปัญหานะครับหลายๆอย่างรอบด้านเนาะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ ดาวพระพุธนะฮะที่อยู่ในราศีพฤษภนะ1 ถึง 5เนี่ยเสวยภูมิปโรนะครับก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคง นะจุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะจะเป็นในวันที่1ถึงวันที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะเข้านวังพิษนะแล้วก็วันที่6ถึงวันที่9เนี่ยนะครับเรื่องงานก็อาจจะต้องมีการเข้าหานิดนึงมีการเคลียร์มีการเจรจาเพราะเข้าเทสาตีมันเลิกอยู่ไม่ติดที่อ่ะมันต้องเข้าไปหานะครับมันเป็นฤกษ์หมู่มากมันเป็นฤกษ์มหรสพเนี่ยนะครับมันจะประมาณนี้ อ่ะต่อไปนะครับ ยกย้ายราศีอ่ะอันนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อยละนะ ก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรเลยทีนี้ นะครับตั้งแต่วันที่10ไปจนถึงวันที่26นะเวลา 6 โมงเช้า 45 นาทีนะ ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคู่สัญญา นะครับทำให้ประสบผลสำเร็จนะเจรจาได้เคลียร์ได้อะไรที่เคยรออะไรที่เคยติดขัดก็นะครับผ่านพ้นไปได้ คนไม่มีคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจข้ามภพข้ามชาติเจอคนที่ถูกสเปคนะครับคนที่เลิกลากับแฟนไปนะฮะแล้วก็ยัง เลื้อรังกันอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นลมหวนกลับมานะครับนะถ้าในกรณีที่เราปรารถนาอยากจะให้กลับนะแต่ถ้าเราไม่ปรารถนาอยากให้กลับก็คือไปแล้วไปรับไม่กลับคืน นะครับก็มีเกณฑ์นะครับด้วยอิทธิพลของดาวคู่ครองที่เป็นเกษตรนั่นเองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็จะได้คู่สัญญาที่ดี นะกัมมะไปอยู่ในเรือนของนะครับคู่สัญญาก็แสดงว่านะครับงานต่างๆอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะครับที่มีคู่สัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีการเจรจามีการดีลงานมีอะไรประมาณเนี้ย นะสำเร็จได้โดยดีทำงานร่วมผู้อื่นได้ดีในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าโอเค นะครับดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับ10ถึง12เนาะเสวยเทสาตรีก็เป็นเดินทางท่องเที่ยว นะครับอยู่ไม่ติดที่นะครับ13ถึง20เลิกเทวีอันนี้จะได้อะไรมาง่ายๆหน่อยนะครับเจรจาอะไรมันจะสะดวก โยธินหน่อย นะครับแล้วก็21ถึง26นี่เพชรฆาตเลิกเลยเลิกตัดสินใจนะครับตัดสินใจให้ดีนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่19ถึง20เราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีเยี่ยมนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังความขัดแย้งต่างๆนะครับไม่ลงตัวจะเป็นในช่วงวันที่23ถึง24นะครับเราจะเข้านวางพิษสุนัข นะครับก็จะมีปัญหาหลังจากนั้นก็จะหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับดาว นะครับเจ้าเรือนปัตตนิตกมรณะนะครับปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเนาะมรณะก็ทำให้เศร้าโศกเสียใจผิดหวังนั่นแหละ นะครับก็ทำให้มีปัญหากันนะครับหลายๆอย่างนะครับรวมทั้งดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ตกมรณะด้วย นะครับก็ไปชดชีวิตมั่งนะครับเบื่อมั่งเซ็งมั่งเบื่องานมั่งเบื่อวิถีชีวิตมั่งอะไรเงี้ยนะถ้ามีทางออกเขาก็จะตัดสินใจแต่บางคนออกบางคนย้ายงานอะไรแบบนี้แต่ถ้าไม่มีทางออกมันก็จะอึดอัดมันก็จะ ทนอยู่อะไรประมาณนี้ก็มันเป็นอิทธิพลของดวงดาวครับดาวพุธแป๊บเดียวนะครับเดินแล้วก็ เดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับเพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งราศีก็นะครับ1เดือนเท่านั้นเองนะครับดาวพระพุธที่อยู่ในราศีกรกฎยกย้ายไปในวันที่27ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 3:44 น. 27ถึง28ก็เป็นเรื่องตัดสินใจ เนี่ยแหละช่วงนี้แหละนะ ระวังหน่อยตัดสินใจดีก็รอดไปนะตัดสินใจไม่ดีก็ออกจากงานเลยนะครับนะ แล้วก็วันที่29ถึง30ก็เข้าฤกษ์ราชานะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุล เราจะเรียกว่าภพราผลเนาะที่เราเรียกว่าราภะรายได้2รายได้3นะครับแล้วก็ความโชคดีต่างๆเนาะ อีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนปัญหาอุปสรรคนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆหนี้สินต่างๆนะครับเอาละนะครับก็ในช่วงของวันที่1-13ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตราธิบดีก็คือแก้ไขปัญหาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไปได้ นะด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับแล้วดาวเจ้าเรือนอริสัมพันธ์กับตัวเจ้าชะตาเองคือดาวพฤหัสบดีนะครับก็เลยส่งผลให้อาจจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่ถึงจะเหน็ดเหนื่อยอะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่สำเร็จอยู่นะครับและอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนลาภผล เขาเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนของอริก็มักที่จะมีคนมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีแต่ค่าใช้จ่ายรอบตัว นะต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินให้ดี นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็หมดไปจากตัวเองด้วยแหละไม่ได้หมดจากคนอื่นเท่าไหร่นะเพราะมันไปสัมพันธ์กับตัวเองหมดไปกับญาติหมดไปกับพี่น้องหมดไปกับการซ่อมรถหมดไปกับการ จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรมันอาจจะมากกว่าเป็นปกตินิดหน่อยนะครับนะเวลาดาวเจ้าเรือนลาภะตกเนี่ยมันมักที่จะนะครับรักษาทรัพย์ไม่อยู่ประมาณนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นเกษตรมันก็เลยส่งผล นะครับนะว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการหาลาภผลนะถ้าเราตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ถูกเราก็จะได้เราก็จะสำเร็จนะครับนะบางคน ลาภผลที่คนอื่นเขาทำไม่ได้เราอาจจะทำได้ก็ได้บางทีไปเจรจาไปเข้าหา คนอื่นเขาอาจจะเดินหนีแต่เรายังคงที่จะสู้ต่ออะไรประมาณนี้นะมันก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับเรียกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็มีโอกาสเหมือนกันแต่มันก็เสี่ยงนะถ้าคุณไม่เก่งจริงก็ผมว่าเลี่ยงดีกว่านะ <laughs> ไปสู้ตอนที่พบเรือนดีๆดีกว่านะครับนะเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับว่าเหมือนกับเราลงทุนนะบางทีเนี่ยลาภะอริอย่างเงี้ยบางคนลงทุนกับหุ้นนะ หุ้นดิ่งลงเหวเลยเนี่ยนะครับแต่บังเอิญเราเนี่ย เห็นวิกฤตเป็นโอกาสไงแต่คนอื่นเนี่ยเขาถอยหนีขายทิ้งกันหมดนะขายทิ้งกันหมดร่วงระเนระนาดเลยนะครับนะแต่ไอเรากับมองเห็นเฮ้ยโอกาสนี่ว่าโอ้โหของเขามันเป็นอย่างนี้ แต่ต้องอดทนถือหน่อยซัดเข้าไปเต็มที่เลยถ้ามันขึ้นมาก็รวยเลย <laughs> บางทีขึ้นมานะ3 บาท 5 บาทอย่างเงี้ยแล้วลงทุนไปสักแสนหุ้นล้านหุ้นอย่างเงี้ยนะโอ้โห เศรษฐีใหม่เลยนะแต่ <laughs> การลงทุนมีความเสี่ยง <laughs> นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับนะเพราะตอนนี้มีหลายตัวมากเลยที่ลงดิ่งลงเหวเลยอ่ะนะครับก็ต้องนะครับระมัดระวังแต่เราชี้ในมุมดาวเนาะเนี่ยเขาเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาสไอ้ลาภะอริเนี่ย นะเวลาได้มันก็ได้แบบฟุกเลยเวลาเสียได้ก็ร่วงน้ำตาร่วงเลยนะครับนะแต่สำหรับชาวราศีธนูอาจจะรอดเพราะว่าอย่าลืมว่าพฤหัสเป็นดาวปัญญาเป็นดาวหลักการ นะครับเป็นดาวเหตุและผลนะครับการที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรมันต้องอยู่ในพื้นฐานของโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับนะมันจะไม่เหมือน ราศีอื่นนะครับนะเพราะ ชาวราศีธนูเขามีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวฤาษีเนี่ย19 ตนเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเขานะครับย่อมคิดวิเคราะห์แยกแยะได้โดดเด่นนะครับอ่ะ นะครับ ก็ ดาวพระศุกร์นะครับก็อยู่ในราศี พฤษภนะครับ 1-8 ในเสวยฤกษ์ดีนะครับภูมิปโรแห่งฤกษ์ 9-13 เสวยเทสาตีฤกษ์เข้าหานะครับฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับไม่ควรที่จะทำธุรกิจธุรกรรมเลยก็คือ 1-3 เข้านวังพิคุตนะครับจุดให้คุณ 4-5 นะครับเข้านวังผู้เอกอ่ะ หลังจากนั้นก็จะยกย้ายราศีเข้ามานะครับนะดาวเจ้าเรือน นะครับลาภผลหน่อย ลาภผลนี่เลยนะครับเป็น เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วกันนะครับได้ลาภผลจากคู่สัญญานะครับได้คู่สัญญาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเพราะไปสัมพันธ์กับอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนสุภา นะครับก็สำเร็จนะเกี่ยวเรื่องของการเจรจาทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับเพราะดาวราบผลเนี่ยไปอยู่ในเรือนดี เขาเรียกว่าลาภผลเกิดจากคู่สัญญานะครับหรือบางคนมีคู่ครองก็นะครับอาจจะมีคู่ครอง support ช่วยเหลือนะครับก็ถือว่าโอเค นะแต่ถ้าเกิดท่านใดเนาะ บังเอิญมีดาวศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีก็อย่าลืมว่าคำว่าอริอยู่ในเรือนปัตตานีก็อาจจะต้องอริเนี่ยบางทีมันมุมดีมันแปลว่า take care ใส่ใจคู่สัญญานะครับเขาเรียกบริการอย่างดีเลยอะไรประมาณนี้ก็ถึงจะได้ นะครับบางคนเนี่ยเป็นเซลล์ เนาะบางทีมีงบ entertain อะไรประมาณนี้พาไปเที่ยวไปกินไปดื่มอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยมันก็ต้องวางแผนหน่อยนะครับมันถึงจะได้ นะแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีอันนี้มันจะยุ่งนิดนึงคู่จะนัก เขาเรียกว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดจากคู่เราเนี่ยอริมันไปเกิดที่คู่คู่เรามีปัญหาทำให้ติดติดขัดขัดนะบางที บางคนช็อตอย่างเงี้ยบางคนเป็น คนที่แฟนคอย support ส่งเงินมาให้ทุกเดือนเนี่ยพอแฟนช็อตปุ๊บเราก็ช็อตไปด้วยเลยทีนี้ <laughs> จากเคยส่งก็ไม่ส่งเลยนะครับเพราะอะไรเพราะอริมันไปอยู่ในเรือนของนะครับปัตตนินั่นเองนะแต่ต้องเป็นกาลกินีนะถ้าไม่เป็นกาลกินีนี่คือได้ปกตินะครับอ่ะ ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีเมถุนโยกย้ายไปในวันที่14นะครับจนถึงสิ้นเดือนเวลา 22:20 น. 14 ถึง 19 ในเทสาตีนะครับเลิกเดินทางท่องเที่ยวเลิกเข้าหานะครับต้องไปหาหน่อยถึงจะได้นะครับแล้วก็ 20 ถึง 30 ในเทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นางพญานะไอ้ช่วงนี้เนี่ยเขามาหา <laughs> เพราะเรางามสง่าเนาะเราเท่นะครับนะแล้วก็ 28 ถึง 30 นี่เข้านวางปลูกเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าเฮงนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยครับเล็งลัคนาเนาะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินรายได้กระแสเงินสดก็เหมือนเดิมครับอยู่ในราศีกุมนะครับอยู่ในเรือนสหชาการเงินเกิดจากการติดต่อกันเข้าหาการประชาสัมพันธ์นะแล้วก็ช่วงนี้เหมาะกับการออนไลน์ไลฟ์สดมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวพระเสาร์เสวยฤกษ์ดีมาก1ถึงสิ้นเดือนเลยเสวยนวางปลูกเอกเทวีฤกษ์นะครับก็นะครับจะเป็นที่ ต้องตาต้องใจนะครับหรือจะเป็นที่ โดดเด่นนะครับทำให้มีชื่อเสียงได้นะครับแล้วก็การเงินเราไปอยู่ในสหชาติยิ่งมีชื่อเสียงยิ่งมีคนจ้างงานยิ่งประสบผลสำเร็จนะครับก็งานจะดกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะคำว่ากระดุมพระแปลว่าเงินสหชาติแปลว่าสังคมนะในเมื่อสังคมให้คุณมันก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ย นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังก็ ถนัดเรื่องอะไรก็มันจะเป็นการดึงดูดทำให้เราเกิดเงินเกิดทองนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับพระราหูเนาะ พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนที่คิดคนหมู่มากนะครับก็เป็นสถิตอยู่ในเรือนพันธุก็คบคนง่ายนะ เขาเรียกว่าสหชาพันธุพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินญาติวงศาคณาญาติอะไรอย่างเงี้ยนะการติดต่อเพื่อก่อร่างสร้างตัวการติดต่อเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมทักษะต่างๆการติดต่อนะครับเพื่อทำให้วิถีชีวิตตัวเองดีขึ้นเพื่อก่อร่างสร้างตัวแล้วก็ว่ากันไปนะแล้วก็สนิทกับคนได้ง่ายอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะครับไม่ได้เสียอะไรถ้าไม่ได้เจอ กาลกินีนะถ้าเป็นกาลกินีก็จะยุ่งยุ่งนิดหนึ่งเวลาดาวพันธุเนี่ยอยู่นะเวลาราหูเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุและเป็นกาลกินีเนี่ยมันมักที่จะเจอ เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นสมัยก่อนเขาว่าปวกขึ้นบ้านนะแต่จริงๆแล้วมันคือมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนั่นแหละนะครับนะถ้าเป็นกาลกินีแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีภพเรือนก็ถือว่าให้คุณนะครับแล้วก็ราหูเสวยสมโนแห่งฤกษ์นะครับในช่วงของ วันที่1ถึงวันที่23นะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชนะครับฤกษ์ใจดี นะครับ แล้วก็วันที่24ถึง30เป็นราชาฤกษ์ละนะครับก็เป็นฤกษ์ สะดวกสบายฤกษ์ยิ่งใหญ่ครับจุดให้คุณก็จะเป็นในวันที่25ถึง30เราจะเข้าณวังปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับแล้วก็ดาวพระเกตนะครับก็อยู่ในเรือนของ ในราศีกุมก็กระตุ้นนะครับในเรื่องของการเงินจินตนาการต่างๆเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับบางคนก็สวดมนต์ไหว้พระตามศาลเจ้านะครับหรือตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่กราบไหว้บูชานะครับที่โด่งดังนะครับพระต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่ทวดพุทธชินราชหลวงปู่โต พุทธโสธรอะไรประมาณนี้หรือเทพต่างๆ นะครับวัดแขก หลายๆอย่างนะครับ ก็สามารถบูชาได้นะครับบางคนสายพญานาคก็ยิ่งปังเลยนะถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีนะถ้าเสาไม่ได้เป็นกาลกินีนะปังเลยนะครับแล้วก็1ถึง17อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ย้ายมาในวันที่18ถึง30นะครับเวลา 4:46 น.นะครับถ้าสัมพันธ์ดีนะครับก็หมุนการเงินดีถ้าสัมพันธ์ไม่ดีก็นะครับระวังจะเกิดหนี้สินจากเครดิตต่างๆนะครับเพราะว่าเวลาดาวพระเกตนะครับอยู่ในเรือนการเงินมันจะกระตุ้นนะครับกระตุ้นทั้งดีแล้วก็ไม่ดีก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเรามีดาวอะไร นะครับตั้งรับนะครับถ้าสัมพันธ์ดีก็เฮงไปนะเราบางคนก็สวดมนต์ไหว้พระท่องคาถาเงินเงินทองทองต่างๆลงท้ายด้วยลาภา นะครับลาโพอะไรประมาณนี้นะครับเรียกเงินเรียกทองก็สำเร็จได้โดยง่ายนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าผ่านช่องทาง Super Thanks ได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ